เมืองหนองคายเดี๋ยวผมเล่าให้ฟังว่า Traffy Fondue คืออะไร
จังหวัดหนองคายจัดประชุมเชิงปฏิบัติการใช้แพลตฟอร์ม Traffy Fondue บริหารจัดการปัญหาเมือง จังหวัดหนองคาย โดยศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคาย จัดการประชุมเชิงปฏิบัติการ การใช้แพลตฟอร์มบริหารจัดการปัญหาเมือง Traffy Fondue เพื่อเพิ่มประสิทธิภาพการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์ของประชาชน ให้มีความสะดวกรวดเร็วถูกต้องโปร่งใส และสามารถแก้ไขปัญหาได้อย่างทันท่วงที การประชุมจัดขึ้นเมื่อวันที่ สิบสอง ธันวาคม สองพันห้าร้อยหกสิบแปด ณ โรงแรมพันล้านบูติกรีสอร์ท อำเภอเมืองหนองคาย จังหวัดหนองคาย โดยมีนายไพฑูรย์มหาชื่นใจ รองผู้ว่าราชการจังหวัดหนองคาย เป็นประธานในพิธีเปิด และนายชยพล สอนหาจักร ผู้อำนวยการกลุ่มงานศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดหนองคาย กล่าวรายงาน จังหวัดหนองคายตระหนักถึงความสำคัญของการนำเทคโนโลยีดิจิทัล และแนวทางรัฐบาลอิเล็กทรอนิกส์ มาใช้ในการอำนวยความสะดวกแก่ประชาชน สอดคล้องกับนโยบายรัฐบาล ในการพัฒนารัฐบาลดิจิทัล และการขับเคลื่อนจังหวัดสู่การเป็นเมืองอัจฉริยะ ประกอบด้วยมติคณะกรรมการร่วมภาครัฐ และเอกชน เพื่อพัฒนาและแก้ไขปัญหาทางเศรษฐกิจ จังหวัดหนองคาย ที่มอบหมายให้ศูนย์ดำรงธรรมจังหวัดนำแพลตฟอร์ม Traffy Fondue มาใช้เป็นช่องทางรับเรื่องร้องเรียนของจังหวัด การประชุมครั้งนี้มีวัตถุประสงค์ เพื่อพัฒนาศักยภาพบุคลากรภาครัฐ ให้มีความรู้และทักษะในการใช้งานแอปพลิเคชัน Traffy Fondue อย่างถูกต้องและมีประสิทธิภาพ รวมทั้งเพิ่มช่องทางให้ประชาชนเข้าถึงบริการภาครัฐได้ง่ายขึ้น ผ่านระบบ ไลน์ Chatbot ซึ่งช่วยลดขั้นตอนลดความซ้ำซ้อน และส่งเสริมการมีส่วนร่วมในการแก้ไขปัญหาเมืองอย่างเป็นรูปธรรม สำหรับผู้เข้าร่วมการประชุมประกอบด้วย เจ้าหน้าที่ผู้รับผิดชอบงานด้านการรับเรื่องร้องเรียนร้องทุกข์จากทุกภาคส่วน ทั้งส่วนราชการส่วนภูมิภาค ส่วนกลาง หน่วยงานรัฐวิสาหกิจ อำเภอ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่น ภาคเอกชน และภาคประชาสังคม รวมทั้งสิ้น สองร้อยยี่สิบ คน